คฤหาสน์หลังใหม่เพื่อนคณินก่อนเป็นดาราที่แท้เป็นลูกชายเศรษฐีค่ะ บ้านถือเป็นปัจจัยที่สี่ที่คนเรานั้นขาดไม่ได้ และบ้านยังเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มมาในภายหลัง ดังนั้นหลายคนจึงอาจเอาเงินที่เก็บสะสมมาทั้งชีวิต ทุ่มให้กับการสร้างบ้านสวยในฝัน เพื่อเป็น safe zone ดีๆให้กับตนเองและครอบครัวค่ะ ล่าสุดเพื่อนคณินพระเอกคนดังของทางช่องสาม ได้ออกมาเปิดเผยอีกภาพความสำเร็จในชีวิต กับการสร้างบ้านสวยอลังการที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ บ้านเกิดของเพื่อน ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าบ้านหลังนี้เสร็จแล้ว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ขนาดยังไม่เสร็จดี ยังรู้เลยว่าบ้านหลังนี้จะสวยมากแค่ไหน ซึ่งเพื่อนคณินยังได้ถ่ายรูปคู่กับคุณพ่อและคุณแม่ และครอบครัวเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งอีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามหลายคนอาจสงสัยว่าเพื่อนคณินนั้นเอาเงินมาจากไหน ถึงได้สร้างบ้านอลังการได้ขนาดนี้ ก็ต้องบอกว่าครอบครัวของเพื่อนคณินยังมีธุรกิจอีกมากมาย ทั้งปั๊มน้ำมัน โรงสี ฟาร์มไก่ ถือได้ว่าเป็นเศรษฐีคนดังแห่งท่าตะโกนครสวรรค์ สมแล้วกับบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ค่ะ